นะหนูไปชี้นมปันให้นะโนตาแบชีหนูจะชี้ให้หมดเลย
ซื้อที่ไหนมั่ง
ชี้ให้หนแล้วก็ชีวิน
ยายอยากยายอยากกินไอเนี่ย ขนมปังทาเนย
นะหนูจะชี้ให้หมดเลย
ไปซื้อที่ไหนอ่ะ
ชี้ชีวินแล้วก็แบชีหนูจะชี้ให้หมดเลยค่ะ
เช็ดขวดนมเช็ดยัง
หนูมีเงินเหรอ
ฮะ
ใช่
ยัง
หนูหนูมีแรงตอนในกระเป๋าเราเป็นแก้ว
หรอ
ค่ะหนูหนูจะใส่จานด้วย
ขวัญซื้อให้ยายด้วยนะยายอยากกินมากเลย
เทแล้วก็ให้วิว แล้วก็ให้วิวเหรอ
ไม่ขวัญมานั่งตรงนี้สิฝันมานั่งตรงนี้ จะได้บอกถูกว่าว่ายายอยากกินอะไรบ้าง ยายอยากกินขนมปังทาเนย
หนูนะหนูชี้เป็นดำชิวให้นะ
ค่ะ
หนูชี้ดำชิวแต่
นั่งลงดีๆ
หนูจะกินดาวเป็นชิวตายาย
หนูต้องหนู หนูไปซื้อที่ไหนล่ะ
ที่ชี้ตัวตาตาเป็นชิวหนูจะชี้ให้หมดเลย
ซื้อที่ไหนล่ะพูดดี
ชี้ชีเวนค่ะชี้ชีเวนมีเยอะมาก
ๆหรอคะ
จะชี้ให้หมดเลย
หรอคะหนูมีเงินเหรอ
ใช่
มีเท่าไหร่วะ
สิบบาท
โอ้โหสิบบาท มีเยอะเลย
มีด้วย
ของขวัญมานี่เร็ว
โทรโทรไปบ้าอะไร
ๆของขวัญยังไม่ได้สวัสดีเลยนะวันนี้ไม่น่ารักเลยนะ
เออ
เร็วๆ
ของขวัญไม่มีคลิปลงเลย
สวัสดีค่ะ
เอามาอธิบายก่อน อุ๊ยเดี๋ยวทำอย่างนี้เดี๋ยวโดนท้องยาย
ผมแจ๊แปรพอ
สวัสดีค่ะ
บอกให้ซื้อให้ซื้อขนมขนมไม่ซื้อกัน
เอ้ ย
ซื้อที่ไหนอ่ะ
เอาขวัญมาเร็ว พรุ่งนี้อะเดี๋ยวไปเดินในนี่ที่นั่นอะ
คุณเพื่อน ทำแบบนี้ให้
ได้เลย
นะคะ
อืมเร็วๆสวัสดีค่ะหรือยัง
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับน้องอะไร
นาชุดขัดน้ำพันทันฮันแนว
จะได้
อ่ะเร็วๆค่ะพูดก่อน
พุทธทันตาตาหาตนฮันแนว
บอกติดตามหนูด้วยนะคะบอกเลย
ติดตามหนูด้วยนะคะ
ของขวัญต้องพูดดีๆแบบนี้ไม่น่ารักแบบนี้ไม่โอเค
ของขวัญทำดีๆ
ติดตามติดตามหนูด้วยนะคะ
บอกเลย
อย่าลืมกดเลย
อะไรบอก
เดี๋ยวได้ทีนี้หัดที่นี่นะ
ให้ถึงหนึ่งหมื่น
บ๊ายบาย
กดกระดิ่ง
ไลค์ ไม่ใช่บอสกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงหนึ่งหมื่น
อ่าพูดอ่ะพูดดีๆ พูดดีๆใหม่
บ๊ายบา
ไลค์
อย่าเพิ่งไว้บ่ายหนูบอกเขากดไลค์กดแชร์ก่อนสิ
ย ดูยายกดแชร์ทีวีใต้นี้ด้วยนะคะ
อืมทำดีๆเดี๋ยวเจ็บหน้า
บ๊าย
ไม้
ทำดี
บาย
เจ็บ
ไม
บาย่เจ็บ
เจ็บอ่ะเดี๋ยวทำใหม่เด้
ไม้เจ็บ
บอกเลยคิดถึงหนูไหมคะบอกเลย
นี่สีหนูไหมคะ
หนูดื้อไหมล่ะบอกเขาก่อน
หนูหนูไม่ดี
อ่ะพูดดี
หนูหนูไม่ดีแล้ว
ๆ วันนี้มาพบกับอะไร
อาหารทานเนี่ย
เออ เอาเร็ว
อย่าลืมกดไลค์
บอกเลย
พุทธทันทันเนี่ยกินตัวได้ชิ้นนี้ใต้ชิ้นนี้ด้วยนะคะ
ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ
อ่าสวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
จุ๊บจุ๊บอืม